สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Vision ได้เวลาของความบันเทิงจากภาพยนตร์เรื่องดังระดับฮิตติดชาร์ตกันแล้ว กับเรื่องราวเบื้องหลังการทำงานของภาพยนตร์สุดฮอต และตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ จากสองค่ายภาพยนตร์ดัง Paramount Pictures และ Universal Pictures ในรายการ Movie Hit ติดชาร์ต สองพันสิบเจ็ด กับน้ำ กัญญ์กุลณัช ปัญญากิตินันท์ค่ะ เราจะเริ่มต้นสัปดาห์นี้กันด้วยข่าวคราวของโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องดังในช่วง ยู ไอ พี Update ค่ะ เข้าฉายมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์ Speed Action เรื่องดัง Fast and Furious แปด เร็วแรงทะลุนรก แปด ตอนนี้ก็ขึ้นไปครองอันดับหนึ่งในทุกๆประเทศที่เข้าฉายเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงประเทศไทยด้วย และนี่ก็คือสถิติต่างๆ ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำได้ทั่วโลกค่ะ อย่าลืมที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว Fast กับ Fast and Furious แปด เร็วแรงทะลุนรก แปด ได้ในโรงภาพยนตร์นะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาของตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆจาก Paramount Pictures และ Universal Pictures กันแล้วค่ะ ปิดท้ายรายการสัปดาห์นี้กันด้วยเพลงประกอบจากภาพยนตร์ Fast and Furious แปด เร็วแรงทะลุนรก แปด ค่ะ หมดเวลาของรายการเราในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก K-Land สยามสแควร์วันชั้น สาม พบกับน้ำและรายการ Movie Hit ติดชาร์ต สองพันสิบเจ็ด ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ